ข่าว ช่วยกันปลูกหอมหัวใหญ่ที่สวนทำกิน เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ในพื้นที่กสิกรรมไร้สารพิษของบวรราชธานีอโศก มีกิจกรรมปลูกหอมหัวใหญ่ ซึ่งผู้ใหญ่ชาวชุมชนก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันปลูก อย่างตั้งอกตั้งใจกันทีเดียว โดยปกตินั้นบ้านราจะใช้พื้นที่ปลูกบริเวณริมมูล ปลูกหอม ปลูกกระเทียม แต่ด้วยเหตุการณ์น้ำหลากในปลายปีนี้ มีมวลน้ำสะสมค้างอยู่ ยังไม่แห้งลง ซึ่งก็เป็นเหตุปัจจัยให้แบ่งพื้นที่เพาะปลูกกระจายไปตามสวนต่างๆ อย่างเช่นหน้าโรงปุ๋ย สวน 204 และสวนแปลงนาข้าวขุนปะไฟพรแทน
เพาะกล้าที่สวน ดาหนึ่ง ดาวสู่แสงพุธ สำหรับหอมใหญ่นี้ก็ ประมาณ 3 เดือนเราก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะสำหรับพื้นที่ที่เราจะปลูกที่ปลูกนี้ก็1งานนะคะ1งานแต่ว่าเราก็ซอยย่อยเป็นแปลงๆปลูกมา2 วันแล้วอันนี้เราก็คุยกันกับแม่งาน แม่ฐานก็คืออาเล็กชุ่มจิตนะคะว่า ถ้าหอม ถ้าเราเอามาเยอะเนี่ยเราน่าจะ ประกาศให้คนมาช่วยประมาณนี้นะคะถ้าเราปลูกได้ไวมันก็จะ ได้ไม่ต้องต้นมันจะได้ไม่เฉามากต้นมันจะไม่เหี่ยวมากนะคะแล้วมันก็จะได้เสร็จ ก็อย่างที่หลวงปู่พูดนะคะว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก คนเราทุกคนก็ต้องกินอาหารนะคะอย่างแรกเราก็ ปลูกเพื่อครอบครัวใหญ่ของเราไปก่อนแต่ว่าที่เหลือเราก็แบ่งปันพี่น้อง ด้วยนะคะพี่น้องชาวอโศก <laughs> ได้กินด้วยนะคะ ถ้ามันเหลือนะคะ
สำหรับพันธุ์หอมหัวใหญ่นี้เป็นพันธุ์ที่หาได้ยาก ด้วยพลังน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บวกกับการประสานงานที่ดี มีญาติธรรมได้ติดต่อหาเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาให้สิกขมาศผาแก้วชาวหินฟ้านำมาเพาะกล้า พร้อมขยายประมาณ 40-45 วัน ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวหลังปลูกประมาณ 85-120 วัน การสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารยังดำเนินต่อไปสอดคล้องกับวิถีชีวิตชาวบ้านราชอยู่เสมอ ทั้งปลูกไว้รับประทานเองในชุมชน และแบ่งปันให้กับพี่น้องบวรต่างๆ เพราะว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก คนดีสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ